สรุปข่าวฟุตบอลไทยวันนี้ วันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่ก่อนที่จะไปรับชมข่าว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ มาซาทาดะ อิชิอิ กุนซือทีมชาติไทย ยอมรับผิดพลาดหลังเกมบุกเสมอจีน หนึ่งต่อหนึ่ง ในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชีย รอบ สอง นัดที่ ห้า เมื่อวันที่ หก มิถุนายนที่ผ่านมา อิชิอิ ยอมรับว่าการเปลี่ยนตัวในจังหวะนั้นเป็นความผิดพลาดของเขาเอง ส่งผลให้ทีมไม่สามารถคว้าชัยชนะได้ ทีมชาติไทยมี ห้า คะแนนหลังผ่านไป ห้า นัด ยังต้องลุ้นเข้ารอบในเกมสุดท้ายกับสิงคโปร์ วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนนี้ ที่ราชมังคลากีฬาสถาน อิชิอิ กล่าวขอโทษแฟนบอลไทยที่ไม่สามารถทำตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ได้ และขอให้แฟนบอลส่งกำลังใจให้ทีมชาติไทย พร้อมเน้นย้ำถึงความสำคัญของการเตรียมความพร้อมของทีม โดยจะต้องวิเคราะห์การเล่นของสิงคโปร์อย่างละเอียด เพื่อคว้าสามแต้มในเกมสำคัญนี้ ทีมชาติไทย รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี ประกาศแต่งตั้ง เอเมอร์สัน เปไรร่า กุนซือชาวบราซิล เป็นกุนซือคนใหม่ พร้อมคุมทีมบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดบี ควบคู่ หลังจากแยกทางกับยูกิ ริชาร์ด สตาฟ กุนซือลูกครึ่งญี่ปุ่นเยอรมัน เอเมอร์สัน เปไรร่า มีประสบการณ์คุมทีมในไทยลีกหลายสโมสร เช่น สิงห์เชียงราย ยูไนเต็ด และเป็นผู้ช่วยโค้ชของบุรีรัมย์ ยูไนเต็ด การแต่งตั้งครั้งนี้มีความสำคัญในการเสริมสร้างความมั่นคง และเตรียมทีมให้พร้อมสำหรับการแข่งขันในอนาคต เอเมอร์สัน แสดงความมุ่งมั่นที่จะพาทีมชาติไทย ยู ยี่สิบ ไปสู่ความสำเร็จ ด้วยการนำประสบการณ์และความรู้ที่มีมาพัฒนานักเตะเยาวชนของไทย ซึ่งเขาเชื่อว่าทีมมีศักยภาพที่จะทำผลงานได้ดีในการแข่งขันระดับนานาชาติ แฟนบอลเมืองทองยูไนเต็ดต้องลุ้นกันอีกครั้ง เมื่อมีรายงานว่าพิชา อุทรา กัปตันทีม ยังไม่ได้ขยายสัญญาใหม่ที่กำลังจะหมดลงหลังจบฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ทับยี่สิบห้า โดยมีทรูแบงค็อก ยูไนเต็ดสนใจคว้าตัว พิชา เป็นหนึ่งในนักเตะสำคัญของเมืองทองยูไนเต็ดมาตั้งแต่ระดับเยาวชน ซึ่งเขาเคยพาเมืองทองคว้าแชมป์หลายรายการ รวมถึงเป็นผู้เล่นทรงคุณค่าในศึกโค้กคัพ สองพันสิบสี่ ก่อนที่จะย้ายไปพัทยายูไนเต็ด และทำผลงานได้โดดเด่นจนถูกเรียกติดทีมชาติไทยในปี สองพันสิบเก้า หลังจากนั้นกลับมาเมืองทองอีกครั้งในปี สองพันยี่สิบ การพิจารณาคว้าตัวพิชาของทรูแบงค็อก ถือเป็นข่าวใหญ่ที่แฟนบอลต้องติดตามอย่างใกล้ชิด พี ที ประจวบ เอฟ ซี ประกาศขยายสัญญาจิรพันธ์ ผาสุขขันธ์ ปีกขวาความเร็วสูงของทีม เตรียมลุยศึกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ทับยี่สิบห้า จิรพันธ์นักเตะหมายเลข แปดสิบแปด ได้ลงสนามในลีก ยี่สิบเก้า นัด โดยออกสตาร์ทเป็นตัวจริง ยี่สิบ นัด และมีส่วนสำคัญในการช่วยทีมให้อยู่รอดในไทยลีก ฤดูกาลที่ผ่านมา การต่อสัญญาครั้งนี้เป็นการเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับทีม เพื่อเตรียมความพร้อมในการแข่งขันฤดูกาลใหม่ จิรพันธ์ได้แสดงความมั่นใจและความพร้อมที่จะลงสนามเพื่อทีมต่อไป โดยมีเป้าหมายที่จะพาทีมประสบความสำเร็จในฤดูกาลหน้า พี ที ประจวบ เอฟ ซี ตั้งความหวังว่าจะทำผลงานได้ดียิ่งขึ้นในฤดูกาลที่กำลังจะมาถึง ด้วยการเตรียมทีมให้แข็งแกร่ง และมีความพร้อมในการแข่งขัน ก่อนจากกันวันนี้ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe Channel Baanfootball เราพร้อมอัปเดตข่าวสารวงการลูกหนังให้ได้ติดตามกันแบบครบถ้วนทุกวันก่อนใคร ทั้งตารางการแข่งขัน วิเคราะห์ก่อนเกม รายงานผลฟุตบอลทุกแมตช์ทั้งลีกไทยและต่างประเทศทั่วโลก ขอบคุณครับ